บ่อนี้นะครับเราเข้ามาแก้ไขระบบกรองนะครับติดตั้งออกซิเจนบาร์นะครับ แล้วก็ติดตั้งสกิมเมอร์วัสดุกรอง แอร์ลิฟต์ หลอด UV นะครับต่างๆปั๊มลมนะครับเพราะว่าลูกค้าทำบ่อไว้แล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้มีวัสดุกรองแล้วก็อุปกรณ์อะไรเลยนะครับ หลังจากเราล้างบ่อเสร็จแล้วนะครับเราก็วางแผนนะครับในการเตรียมพื้นที่ฝังท่อสกิมเมอร์นะครับโดยต้องฝังจากท้ายบ่อนะครับมาที่ช่องกรองช่องแรกนะครับ จากนั้นก็ทำการขุดหลุมนะครับแล้วก็เจาะฝังท่อ ไปในดินให้เรียบร้อยนะครับ พอเราเจาะก็จะได้สกิมเมอร์2ตัวอยู่ที่ท้ายบ่อเอาไว้สำหรับเก็บผิวหน้าน้ำนะครับ จากนั้นเราก็ทำการติดตั้งออกซิเจนบาร์ไว้ทางหัวบ่อนะครับพอฟองมันลอยขึ้นสู่ผิวน้ำนะครับฟองมันก็จะดันหน้าน้ำให้ไหลไปทางสกิมเมอร์นะครับช่วยเก็บขี้ผงทำให้หน้าน้ำใสสะอาดนะครับ จากนั้นก็ติดตั้งวัสดุกรองนะครับแปรงพู่ filter mat หัวทราย ต่อแอร์ลิฟต์นะครับแล้วก็หลอด UV ให้เรียบร้อย ก็เปิดน้ำพร้อม run ระบบได้เลยครับ สนใจทำบ่อใหม่หรือแก้ไขบ่อเดิมนะครับติดต่อเข้ามาได้ตามช่องทางต่อไปนี้ครับ